ถ้าถึงขั้นนี้ก็คงไม่คุยกันแล้วฮะ ครับ เพราะว่าเรียนย้อนไปนิดนึงว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายาม เชิญชวนเข้ามาให้มีการพูดคุยแบบทวิภาคีนะครับ เพื่อแก้ปัญหาด้วยการพูดคุยในกระบวนการที่เรามีอยู่ นะครับ สิ่งที่ผม ยื่นให้เขาเสมอก็คือผมบอกว่า ทั้งสองฝ่ายต้องเคลื่อนย้ายกำลังออกจากบริเวณพื้นที่ชายแดน เพราะถ้ายังอยู่กันเนี่ยก็อาจมีเหตุการณ์ที่กระทบกระทั่งกันได้นะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจากประสบการณ์ผมเนี่ย ทหารกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างไม่มีวินัยและก็ยั่วยุนะครับ แต่ทางฝ่ายผู้บัญชาบอกว่า ยึดแนวทางสันตินะครับ จากเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยก็ได้หารือกับกองทัพ แล้วก็ ตกลงใจว่ามอบอำนาจให้ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับในการอำนวยการยุทธต่อไปนะครับ เพราะว่าเป็นไปตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมมาตรา 39 ทาง กองทัพไทยเนี่ยอดทนอดกลั้นมาถึงที่สุดแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไม่อดทนแล้ว เพราะว่ามันเป็นการปฏิบัติของทหารกัมพูชาที่เรารับไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนด้วยนะครับ แล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ให้กำลังใจนะครับ กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดน โดยเฉพาะในพื้นที่กองทัพภาคที่2นะครับ
และ โรงพยาบาล กันทรลักษ์ ในจังหวัดศรีสะเกษ ตลอดจนพื้นที่พลเรือน ในอีกหลายจังหวัดตามแนวชายแดน การกระทำดังกล่าวไม่เพียงแต่เป็นการคุกคามอธิปไตยของชาติ แต่ยังเป็นการเหยียบย่ำ คุณค่าความเป็นมนุษย์ อย่างร้ายแรง สถานการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นในวันนี้ วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 เวลา 14.15 น.นั้นใหญ่หลวงเกินกว่าจะยอมรับได้จากการโจมตีในหลายพื้นที่ ส่งผลกระทบ ต่อพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ถึง 35 ราย จำนวนนี้ต้องเสียชีวิตถึง 11 ราย และยังมีทหารผู้กล้าของเราได้รับผลกระทบอีก 8 นาย โดยมีรายละเอียดความสูญเสียในแต่ละพื้นที่ดังนี้ จังหวัดสุรินทร์ ประชาชนเสียชีวิต 2 ราย เด็กอายุ 8 ขวบ 1 ราย บาดเจ็บสาหัส 1 ราย บาดเจ็บปานกลาง 3 ราย ส่วนทหารบาดเจ็บ สาหัส 3 ราย บาดเจ็บปานกลาง 1 ราย และบาดเจ็บเล็กน้อย 1 ราย จังหวัดอุบลราชธานีประชาชนเสียชีวิต1รายบาดเจ็บสาหัส4ราย จังหวัดศรีสะเกษประชาชนเสียชีวิต8ราย โดยเป็นเด็กอายุ15ปี1ราย บาดเจ็บสาหัส3รายบาดเจ็บปานกลาง8ราย บาดเจ็บเล็กน้อย4ราย และทหารเสียชีวิต1รายบาดเจ็บเล็กน้อย2ราย จังหวัดบุรีรัมย์ประชาชน บาดเจ็บปานกลาง1ราย กระทรวงสาธารณสุขขอประณาม อย่างรุนแรง ต่อการ โจมตีโรงพยาบาลและประชาชนชาวไทยซึ่งถือเป็นการกระทำที่ละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและอนุสัญญาเจนีวาอย่างร้ายแรง ซึ่งในบรรดาผู้เสียชีวิตนั้นมีเด็กผู้บริสุทธิ์รวมอยู่ด้วยการกระทำต่อเด็กการทำร้ายเด็กถือเป็นการกระทำที่น่าละอายและไม่อาจให้อภัยได้อย่างที่สุด ทั้งนี้ โรงพยาบาลเป็นที่ปลอดภัยเสมอ การจงใจยิงอาวุธใส่สถานพยาบาลถือเป็นการกระทำที่ข้ามเส้นแบ่งความเป็นมนุษย์ดังนั้น ดังที่มาตรา 18 แห่งอนุสัญญา เจนีวาฉบับที่ 4 ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า โรงพยาบาลพลเรือนจะต้องไม่ถูกโจมตีไม่ว่าสถานการณ์ใดๆแต่จะต้องได้รับความเคารพและคุ้มครองจาก คู่ขัดแย้งตลอดเวลา การกระทำของกัมพูชาในครั้งนี้จึงเข้าข่ายการละเมิดอย่างร้ายแรงและถือเป็นอาชญากรรมสงคราม อย่างชัดเจน ผู้สั่งการและผู้ลงมือจะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำอันเลวร้ายนี้เป็นการส่วนตัว ในนามของกระทรวงสาธารณสุข เราขอเรียกร้องอย่างหนักแน่นที่สุดดังนี้ 1. รัฐบาลกัมพูชาต้องแสดงความรับผิดชอบและหยุดการกระทำโดยทันที 2. รัฐบาลกัมพูชาต้องร่วมเยียวยาความสูญเสียทั้งหมด ผมขอยืนยันว่าความปรารถนาสูงสุดของกระทรวงสาธารณสุข คือการหยุดยั้งความโหดเหี้ยมนี้เราขอเรียกร้องให้ ประเทศกัมพูชายุติการกระทำอันเป็นอาชญากรรมสงครามนี้โดยทันทีและหันกลับมาเคารพหลักการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ สุดท้ายนี้ผมขอส่งความเสียใจอย่างสุดซึ้งไปยังครอบครัวผู้สูญเสีย และขอให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนว่า กระทรวงสาธารณสุขจะระดมสรรพกำลังทั้งหมดในการดูแลรักษาผู้บาดเจ็บอย่างดีที่สุด และรัฐบาลไทยจะดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อปกป้องเกียรติภูมิของชาติและเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคนไทยทุกคน ขอบคุณครับ